ฮัลโหล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ เดือนธันวาคม ชาวราศีกันย์ เป็นไง เดือนนี้ตกอะไร เดือนนี้ของคุณ ตกพันธุ พันธุแปลว่าอะไร ครอบครัว การจัดการเรื่องที่ดินบ้านช่องนะคะ เดือนนี้ภาพรวม ต้องระวังเพราะดาวประจำตัวเดินไม่ปกตินะ ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม ต้องระวังการโพสต์ต่างๆ การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ อาจจะเป็นบูมแมลงวกกลับมาทำร้ายตนเองได้ ไม่จำเป็นก็เลื่อนผ่านไปฟังเฉยๆดูเฉยๆ โซเชียลมันน่ากลัวนะคะ บางทีเราไม่ตั้งใจไม่เจตนา จังหวะซวยๆไปโดนเข้า ก็ต้องคอยพยายามเตือน พี่ก็ต้องเตือนตัวพี่เองด้วย เพราะว่าเราก็เป็นคนราศีกันเหมือนกัน ก็ต้องระวังปากระวังคำ เนี่ยมาอ่านดาวให้น้องๆ ก็บางทีก็โดนแซะโดนอะไรมาเหมือนกันเนาะ แต่เราก็ใจเย็นไม่ตอบโต้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ เอ่อต้องระวังเรื่องสำหรับบางคนนะ ถ้าดาวในไม่ค่อยดีนะ แล้วดาวพุธเอ่อเดินไม่ปกติด้วย จนกระทั่งถึงวันที่สองธันวา ระวังอย่าอยู่คนเดียว อาจจะอยู่ในเอ่อมุมที่โดดดิ่งได้นะคะ พยายามหากิจกรรมทำ หาอะไรทำจะได้ลืมๆในสิ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งหลายที่ผ่านมา อุปสรรคกับการเงินน่ะ มัน มันมีเข้ามาแน่นอนเลยนะ เดือนธันวาคมเนี่ยนะ ต้องระวังการใช้จ่ายในเดือนนี้มาก มีเรื่องใช้เงินเยอะนะ แต่บอกให้นะ ราศีกันย์ ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณเนี่ยนะ อยู่ในภพอริ แล้วอยู่กับดาวเสาร์นะ คุณใช้เงินไปเลย ใช้หนี้ ใช้จ่ายค่านู่นค่านี่ จ่ายล่วงหน้าไปเลย มันจะได้ถูกกับดวงนะคะ จ่ายออกไปให้มันหมด หมดหนี้หมดสินไปเลย ก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้เสียเงินละ แต่ถ้าเราไม่ไม่จ่ายพวกนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีตัวอื่นมาให้เราจ่าย นู่นนี่นั่นตายห่า แล้วกูไม่มีเงินที่จะไปเที่ยวเลย อยากไปเที่ยวไปเที่ยว ไม่ต้อง ไม่ต้องขี้เหนียวนะคะ อืม แล้วดาวอังคารมรณะลาภะสหัชชะลาภะ แล้วดาวอังคารก็เป็นนิจเอกก็ระวังทรัพย์สูญหายจากการหลงระเริงหรือการเลินเล่อประมาทของตนเองนะคะ เอ่อ ใครที่ยังไม่มีแฟนคนโสด อาจจะไปเจอคู่ที่มีอำนาจมากกว่าตน คู่ที่มีอิทธิพลต่อตนหรือไปคบใครแล้วปรากฏว่าเขาเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงมาก อันนี้อันตรายนะ คุณจะแบบกลัวหงอไปเลย สำหรับชาวราศีกันบางคนต้องระวังนะคะ ถึงแม้จะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เพื่อนเยอะสังคมจัด มีคนยอมรับ ยอมรักชื่นชมก็ตาม แต่มันจะไปเจอคนที่ มี power มาก แล้วคุณก็เกรงใจ จะเป็นอาจจะไปได้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นนักเลงไง แล้วเราก็ไปรักเขา พอไปเจอแล้ว โอ้โห เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เลี้ยงด้วยเข่า เลี้ยงด้วยศอก เลี้ยงด้วยหมัด ไม่ไหวนะคะ อืม แล้วเอ่อ ข้อดีในเดือนนี้คุณก็อาจจะ ได้รับสมบัติจากญาติผู้ใหญ่ ได้เงินส่วนแบ่ง ได้เงินขวัญถุง ได้เงินของขวัญ ได้มาแบบไม่รู้ตัว นะ หรือได้เงินจากคู่ครองโดยที่ไม่คาดคิดก็มี สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วนะ ไม่ใช่ไม่ได้คนโสดนะ อันเนี้ย เอางี้ดีกว่า ยังไงก็ตามกันยายนเนี่ย ถึงแม้ว่าดาวการเงินคุณจะอยู่ในภพอริก็ตาม คุณได้ตังค์ แต่ได้ตังค์แล้วต้องใช้ เก็บไม่อยู่ หมด โอเคไหม นะ ได้แล้วหมดก็ดีกว่า ไม่ได้ใช่ป่ะ <laughs> ขอให้เที่ยวปีใหม่ยังมีความสุขนะคะ แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ